อ่ะสวัสดีค่ะ อ่ะสวัสดีนะคะ เอฟ ซี ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านนะ
สองมิล
ไปพี่ยูโรทำอะไรอยู่ตรงนู้นนะ
หนึ่งสี่เก้าได้เลยเป็นหนึ่งสี่แปดแปด
อ๋อมีลุงก็ทำงาน
เพื่อห้อยเชื่อม
มีอะไรสิ
เพื่อให้เชื่อมสักสองมิล
ไปช่วยพี่ยูโร
แต่มันห่างโพดมันเป็นกีฬานะ
ตัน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  ปลูกทุเรียนตรงนี้เหรอ
จะได้มีเพื่อน
จะได้มีเพื่อน
อืม
ไปจอบอันนั้นมา
อะไรนะ
จอบเอ่อ ไม่ใช่จอบแบบเนี้ย เห็นไหมอยู่หลังบ้านอะ
เหรอ
ไม่เอาอย่างน้อยต้องขุดให้มันถึงนี่
ฮะ
เยี่ยมมอง
ไม่ผ่าน
เยี่ยมมอง
ขุดลึกๆเหรอ
นี่ขุดต้องให้มันลงถึงนี่
นั่นแหละนั่นแหละพูดถึงว่าต้อง
แต่เอานั่นมาเสียมอยู่ไหนเสียมที่ไม่ใช่อันนี้ ไม่เห็นมันมีไม่ใช่เหรอเดินมาว่า
เดี๋ยวแล้วเอานี่
ฮะ
นี่ได้
ขุดได้เหรอ
ดินมันต้องลึกกว่านี้ไง
ได้
ลุงไม่ได้อยู่ปลูก
เนี่ยเขาจะมาส่งของมาบอกเป๊ะ
ฮะ
ลุงปลูกที่ไหนลุงไม่อยู่
วาง
บอกว่าอย่างนี้โทรบอกให้ขุดหลุมไม่ก่อนมา
หืม
ทีนี้ลุงค่อยขุดใหม่
นะ ดินมันน้อยไปป่ะ ฮะ
ขุดให้ลง แต่ให้มันลึกตรงนี้
นี่ตัดต้นนี้ออกเนาะ ต้นอะไรนะต้นสัก
ต้นสักตัดออกทำไม
นี่ไง
มันขึ้นเองเหรอ มันขึ้นเองเหรอ
ปลูกนะ ต้องไปใกล้ทุเรียนไป ลองวัดดูก็ได้ก็ มันจะไม่เน่าหรอกซื้อไป อะไรอีก
มีดินนั่นไหม ดินดำอ่ะ
หืม ก็นี่ไงดินดำ
อยู่โรงเรียน
<laughs> ไม่ต้อง
แค่ตายทุเรียนอ่ะ ตาย ตายมันต้องปลูกที่สูงถ้าน้ำขังยังไงก็ตาย จะจะบริกินมาหรอกที่จะคุยกันไปอ่ะ
ไม่แล้ว
นั่นแหละปลูกแง้มตาย เขาจะให้
ค่อยไปปลูกให้บอก ค่อยทำงานอยู่ไม่ว่าง
ก็ปลูกที่สูงนะมีรั้วน้ำขังมันตายทุเรียนอ่ะ
โอ้ยปลูกห้านาทีไม่เป็นปลูกต้นไม้น่ะ
อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงใช่ไหม
หืม
อย่างน้อยก็ทั้งวันนะครับปลูกต้นทุเรียน
ทั้งวัน อันนี้ต้นอะไรนี่
ถามพี่สงดูดิปลูกต้นไม้ที่ไหนห้านาที
ว่ามันปลูกมัน
เออ
เดี๋ยวเขาก็มา
ถ้าปลูกมัน
น้ำมัน
เห็นไหม
อะไรอยู่หาพี่
รุ่มเหรอ ตรงนี้น้ำ
โอ้ปลูกต้นไม้เลยห้านาที
ฮีโร่ เราทำดินสูงนะดี น้ำขังมันตาย
ว้าให้กูตอบกูเสียงว่าห้องกันอ่ะ
ฮะ อะไรมืด
โบราณมันถือจะหาที่กูตอบกูเสียงเด้อ
มืดจะให้ปลูกตรงนี้เหรอมืด ให้ปลูกตรงนี้เหรอ
ปลูกตรงที่น้ำไม่ขังอ่ะ
ก็น้ำไม่ขังด้วยแหละตรงนี้
ตรงนี้มันน้ำไม่ขังนี่
เอาเฮ็ดโคนคือยังเนี่ยท้องดินเนี่ยได้ปลูกอ่ะไปเบิ่งว่าแถวจันทร์ระยองอ่ะ
ก็โพนนี่แหละนี่ก็ทำโพนอยู่ด้วยนี่ ก็หามือก็ของเอารถเข็นตั้งหลายดินแล้ว เข็นจนเหนื่อย
ไปเจ้าเฮ็ดจังไดเด้อคือจังจักอันนั้นแท้เด้อดิฮะ
แม่เบิ่งน้ำจะขังบอกอ่ะ
มาแล้วมา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พูดไปปลูกทั้งหลังคาปุ่น
เร็ว
โอ้ยกาว่ามันใหญ่ขึ้นมาดิ
ปลูก ปลูกปุ๊บฝนตกปั๊บติดปั๊บ
นี่
มืดมืด
ปลูกมันใหญ่กันมากับเกี่ยแล้วต้นม่วงก็จะไกลเนาะ
เอา เอาเสียมน่ะมาอ้อมเอานี่นี่นี่ เกะกะต้นเหลียวมีรถเอา
เกี่ยต้นม่วงมันใหญ่อ่ะ
นี่นะคะสิ
ไหนปลูกต้นไหนอีกอ่ะ
นี่ ต้นเดียว
อ๋อ
ซื้อมาต้นเดียว
ทำไมปลูกแทนต้นกล้วยต้นมะม่วงมาอยู่แถวนั้นอ่ะจะปลูกทำไมอ่ะ
ก็มันให้มันอยู่ด้วยกัน
ไม่ได้
มันจะมันจะได้พากันทะลึ่งโตแข่งกันเหรอ
กลัวมันโดนแดด
ถึงถึงเวลานั้นต้องตัดต้นมะม่วงทิ้งนะถ้าเกิดมันโต
ก็จะตัดอยู่ก็จะตัดไงให้มันเป็นเพื่อนก่อน
เขาตัดต้น
อ๋อ คิดถูกแล้วคิดดีแล้วใช่ไหมไว้อย่างนี้นะ
ยอม ยอม ใช่ยอมเสีย
อย่างนี้ก็ต้อง อย่างนี้ก็ต้องเอาขึ้นเลยเนี่ยเอา
ยอม
ปูนเคมีอะไรอยู่ไหนปูนเคมี
อะไรนะ
เคมี
ปุ๋ยเคมี
ไม่มีเหรอเคมีอ่ะ ไม่มีสักหน่อยเคมีมีไหมเคมีอ่ะ
มีปุ๋ยขี้ไก่
กา คุยขี้ไก่ไว้ไว้ นี่จะปากกา
ได้ได้มา
นี่จะปากกาเอาอยู่บ่
ปากกาเคมีใส่บ่ได้
ยังไปใส่
ไปเอาเลยเดี๋ยวไปเอา
ดินพอไหม่ลุงว่า
หืม
พอไหม่ดิน
อ๋อ
เอาสูงก็ดี
ทำไมเราต้องใส่ปุ๋ยทางดินก่อนเพราะว่าการใส่ปุ๋ยทางดินข้างล่างก่อนเนี่ยเพราะว่าต้นไม้มันไม่สามารถที่จะใส่ปุ๋ยรองพื้นได้
นี่ต้นนึงอ่ะ
เราต้องใส่ก่อน
นี่ต้นนึง
ต้นน้ำเอาบ่มีใบแล้วบ่รอด
เอาอยู่บ่เอาอยู่ได้
ดีเด้ นี่ เลือกเอาที่ไหน
ก็สั่งกันมาป้อมมาต้นมะม่วงต้นนี้ไปไปปลูกหน้าเขา
เออใช่
ได้ อ้อมแม่เขียวเสวย โอ้ย
อ้อมไปเลยมืดต้นนี้มืด เพราะว่าให้แกให้พี่คุณยูโรปลูกในต้นไม้สักเลยต้องเอาออกไปปลูกที่อื่นงั้น
ไม่เอาตัดทิ้งไปเลย
ขุดเอามืดมืดขุดเอามืด
<laughs> ตัวละสิบบาท ตัวเล็กๆเกือบตาย
เนี่ยปลูกงามนะ งาม
เวลากล้วยอ่ะเขาปลูกงี้กล้วย กล้วยเขาให้ตัดออกคนนี้ อย่างนี้ ก็ทำงี้
เขาก็ทำอย่าง
ไป นี้ก็อย่างนี้
ไปเบื่อ
นี่อย่างนี้นี่อย่างเงี้ยถ้างั้นถ้างั้นกล้วยจะเป็นกล้วยไฟ
ทำให้เขาดู ลุงทำให้เขาดู
เขาเรียกว่ากล้วยไฟก็คือมันจะเป็น ถ้ามันมีใบแห้งปุ๊บกล้วยจะรีบ ลูกมันจะรีบ
อืม
เออลูกมันรีบรีบแต่ละต้น
ใช่นั่นแหละเรียกกล้วยไฟ
อืม
มันเป็นเพี้ยไฟอย่างหนึ่งกล้วย
กล้วยบ่รีบดอกพวกข่อยอะรีบ
อืม
รีบมาแล้ว รีบเฮ็ดรีบแล้ว
ไม่บอก หน้า เขาดู
ฮะ กลับถึงเนาะ
อย่างนี้ทำอย่างนี้นี่ อันนี้มันหัก
ข่อยอะรีบรีบเลย
ตัดออกเลย
ว่ากล้วยรีบ ข่อยกินกล้วยอีก
อืมอืม
เฮ็ดงานได้เลย
อ๋อคือหลาย
นะ อันนี้หอมทองนี่ อ่ะลูกแดงแบบนี้
มีหมูป่า
ฮะ
เดี๋ยวลง
เนี่ยหมูป่า
ไม่ต้องเยอะขี้ไก่ใช่ไหมเนี่ย
ยันหลาย
พอพอพอแล้ว
ตัดใบกล้วยลง
ไม่ต้องเอาดินมาถมอีกแล้วนี่มันลึกอยู่
โอ้ยไม่ต้องโถมอันนี้ไม่ต้องโถม
ไม่อันนี้มันสูงนี่นี่
เออเอาไว้สูงสูงนี่แหละ เอาวางลง ทำอันนี้ยกมาไหนปั๊บตั้งเลย ให้รากมันเดี๋ยวรากมันแต่งยัง
เสร็จแล้ว
ถ้าแต่งรากให้ยัง
ค่อยตัดเอง
ฮะ
ค่อยตัดเอง
อ๋อรู้ว่ารากปมหรือไม่ปมโอเคดูเป็นอย่าง รากขดรากอะไรต้องตัดออกเอา ผมนะครับอย่างนี้
โทรหาพี่นิด เอาดินมาลงในรถไหม
ค่ะวิธีปลูกทุเรียน
โอ้ย สูงแขนก็ได้ ต้องเอาดินใส่ไหมลุงว่า
นี่อะไรเนี่ย
ปุ๋ยขี้งัว ใส่เยอะ เดี๋ยวจะลานะเดี๋ยวจะ
ไม่เชื้อราแล้ว มันอันนี้มันโดนน้ำแล้วเนี่ยปีที่แล้วมันนี่ปุ๋ยคอกเนี่ย ของปีที่แล้วหรือปีนี้
ปีไหนไม่รู้
ไอ้ปีที่แล้ว
มันจืดแล้ว มันจืดแล้วมันละลายแล้วมันก็
อืม
ไม่เข้มข้นเหมือนเหมือนเราเอามาครั้งแรก
คุณหนูลุง ลุง โคนมะพร้าวดูสิลุง
มันรู้เนี่ยว่ามันจืด
เยอะมากนี่เห็นไหม
แต่มันลองไปมันเคย
เพิ่นใส่ปุ๋ย
ตั้งแต่เรากิน กินแล้วสูอะไรกันนี้
ตรงนี้อีกโลนึงจะได้
เออนี่ก็ที่ดินปลูกเบียร์
อันนี้ตายเด้อ
อะไรนะ
อันทุเรียนใครตาย
ผมบอกให้ได้ดินอย่างนี้ไม่ค่อยดี
มันมันร้อนนะ
ไม่ใช่ มันเป็นแกบที่เขาพักต้มเกลือ
อ่า
ไม่เห็นนะมันเค็ม คนหน้าไปมาแล้วขึ้นขาวเป็นก้อนเลยเกลือ เฮ้ยไปอยู่ตรงนั้น
อืม
ไม่ถ้าถ้าแถวนี้ไม่รู้เด้อแต่ว่าเขาเอามา
ปลูกวาง
ไม่
จากไหนเนี่ย
ซื้อนู่น ริมถนนตรงเข้า
นั่นแหละ
จำไม่ได้
อยู่ละแวกนี้มีเบิด ป้าไปซื้อมาจากไหนกันมื่อไหร่ ปลูกผักกันหดไปขึ้นมาเกลือขึ้นขาวลากอยู่
อ่าฮะ
กินกับกินคือกันอยู่ตู้เป็นคือกันวะ
อืม อ่ะเสร็จแล้วนะคะ
ก็นึกว่าเขาจะเอาอย่างไปกิน
โอเค
โอเค
ขอบคุณมาก
เอาดินมาใส่
เนาะ
ครับ
ดินไม่ใส่
อย่าให้ท่วมอกมันเนี่ย
โอ้ตายกับมอง
อกตรงเนี้ยตรงโคนเนี่ยอย่าให้มันโดนอะไรเด็ดขาดนะ
อืม
อย่าเอาปุ๋ยหรืออะไรที่มันร้อนมาใส่โคนมัน
บอกคนน่ะนู่น
มันบ่มากน้ำมันไดเด้อจะจะหดน้ำมันขนาดนี้เด้อ
ใจป่ะพี่สง
ครับเดือนเดือนหนึ่งหดเดือนหนึ่ง ว่า
ก็สังเกตดูพี่เดินมาดูถ้าเกิดดูมันเหมือนมันแห้งอะพี่ก็ลดเลย
บ่ มือละเทือเจ้าอะไร มือละเทือ
ถ้าเกิดถ้าเกิดดูว่ามันฉ่ำ มันแฉะเกินไปก็ไม่ต้องลดมันครับ
อืม
มีแค่นี้ครับการดูแลต้นไม้ไม่ยาก แล้วก็หาดิน มาโรย
อืม
โรยเรื่อยๆ พอต้นทุเรียนมันมันมันเนี่ยมันมันเสียบยอดใช่ไหมเนี่ยมันเป็นต้นเสียบยอดแล้วนี่ ถ้าบางคนเขาจะปลูกเขาจะ ใช้ไม้มาพยุงมัน แต่ถ้าปราชญ์บางคนเขาจะไม่เอาพยุงเขาบอกว่าต้นไม้มันอ่อนแอ ให้มันสร้างตัวมันเองมันจะแข็งมันเอง
อ่ะพี่ยูโรน่ะ
เพราะฉะนั้นให้มันโตไปโตมาเรื่องของมัน
ตัดมัน
หักก็ทิ้งซื้อใหม่
ไปตัดมันน่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเราเรามัวแต่ห่วงมัน
ลูกเดียวเนี่ยหดน้ำเอาหดน้ำเอาเนาะ
หาเจอหรือยัง
ในล้างเครื่องมืออะครับในล้างเครื่องมือใส่มือ
ไม้ของคุณยูโรคมๆอ่ะ
ก็นั่นแหละไม่หา
เขาเรียกว่า เราต้องหลอกให้มันให้มันคลายพวกนี้ให้มันคลายพวกนี้แล้วมันจะออกยอดใหม่ รากมันก็เดินเพราะ
พูดสนิมกัด
ไหน
เนี่ยสนิม
ไหนสนิม อ๋อเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ยังไม่ได้มีดมาไง เขาก็เรียกสนิมมาเนี่ย
จ้ะ
งั้นก็ถอนทิ้งเลย
ถ้าถ้ากล้วยไม้เขาสนิมเขาดอกไม้เป็นสนิมอะไรเงี้ย
ก็นึกว่าแต่นี้มันกินแค่เล็กโมแมนอันนี้เนาะกินใบใหม่
เคยปลูกกล้วยไม้ไง แต่ก่อนไปอยู่บางแค
นึกนึกว่ามีดเป็นสนิมก็ไม่เห็นมีสนิมเนี่ย
ก็นึกว่าแต่นี้มันกินแต่เล็กกินต้นไม้ครับมัน
กินเอาใบไม้นะสนิมเนี่ยเนาะ
ใบไม้เป็นสนิม
เอาลง
เอากันไก่ของห้องไปใส่ปะ
ของผมมันไม่ค่อยคม
มีดไม่เหลือผม
<laughs> หาไม่เจอ
เออมันไม่
เฮ้ยถ้ากันไกลอันนี้กันไกลจัดยังไงได้อะแต่นะ
กันไกล ซื้อมาใหม่อันนึง กันไกล เอาไหม ใช่เอาของใหม่ๆไปเลย ถ้าเกิดเราจะเลี้ยง สมมติว่าเราปลูกอย่างนี้ ถ้าจะเลี้ยงกิ่งเนี่ยอย่างเงี้ยกิ่งมันซ้อนกันอย่างเงี้ยเขาเขาไม่เอาไว้เขาจะให้กิ่งไปอย่างนี้คนละอย่าง
อืม จ้ะ
ยิงหามทับกัน
ช่องนี้ห้ามทับกันอย่างเงี้ยอันนี้ไว้อันนี้ก็ไว้เพราะเวลาลูกออกมาถ้ามันโตมันจะออกมันจะออกเหมือนกัน
ที่นี่สี่สิบต้น
ถ้ามันบ่รับ
ถ้าอย่างนี้มันเยอะไป
เยี่ยม
ตุยหมด
มันเยอะมันกิ่งก็มันมันจะล้างกันก็ตัดออก
ถ้ากิ่งไหนมันทับกันนะมันบ่ได้เสียบ่เป็นหน่วย
อย่างนี้ล้างกันก็ตัดออกครับไม่ต้องไปเสียดายมัน เพราะต้นไม้มีมีสองทางที่เหมือนไอ้มืดพูดอะ
บ่ตายก็รอด
ไม่ตายก็รอด แต่
ปราด
รับประกันสุดสายตา
อันนี้คือการหลอกต้นไม้เวลาเราปลูกต้นไม้ใหม่
คุณอ่ะอุ้ย ของลูก <laughs> มันเอาไปกอดแซมมือ
มึงนี่กูตกใจเพราะมึงนี่ กูกำลังถอนอยู่นี่
อืม
ไอ้ต้นนี้ละ
กาแฟเจ้าหมู่บ้านเออ
ไอ้ต้นนี้แหละมันละไอ้
มัน
เอ
ขาแก้วแลน
มากาแฟ
อแก้วกาแฟเขาเป่าเมื่อวานเนี่ย
อย่า
กาแฟเจ้าหมู่บ้าน
ตัวนั้นละ
<laughs>
ตั้งแก้วกาแฟไว้มันขาดไปกินนะ
เหรอ ปา
มันหิวจัด
มันกินแล้วพวก
ให้กินเช้าเย็น
เขาบอกทำไมไม่ให้ค่อยกินบ้างมันบอกอย่างนี้
มันให้กินเช้าเย็น
มันเอาไปกินเมื่อมาก็ดูดสองครั้งเองก็ก็วางไว้ก็ก็ไปรับ
อืม
มันตัวของเขา
อืม
กลับมาเอากลับไปแก้กาแฟไปไหนมืด ยูโรบอกไอ้มันไอ้นั่นเอาไปแล้ว
นี่ก็ลุงปลูกทุเรียนไว้ให้กับพี่ยูโรนะสิอืม
โอ้ยเห็นแล้ว หมดแล้ว
โอ้โหมันลุงกันนะ
กันไก่หาหมดบ้านก็ไม่เห็น
ไกลเพื่อกัน
ทีนี้เวลาใส่ปุ๋ยเราใส่ปุ๋ย เราไม่ได้ใส่รอบโคนงี้นะ
อืม
ถ้ากิ่งมันยืดมาอย่างนี้ประมาณนี้นี่แหละ หนึ่งฟุตแล้วก็ใส่โลหนึ่ง ที่กิ่งจะออกไปอย่างนี้มันก็ลากมันเดินมาอย่างนี้ประมาณนี้มันก็ไม่ก้าวไปที่อื่นแล้วมันก็
ค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ